สวัสดีครับ วันนี้มีรถสวยๆมาแนะนำกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพามาดูรถกระบะ Isuzu D-Max นะครับ ตัว 1.9 ยกสูงนะครับ เกียร์ธรรมดา ปี 2017.18 นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ รถมือเดียวออกป้ายแดงนะครับ เลขไมล์ประมาณ 90,000 กว่าโลนะฮะ นี่เป็นรถสีดำนะครับ สีเดิมๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นล้อเดิมติดรถนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ นี่ให้ดูแชสซีด้านในนะครับ รถเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ ตัวนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ 4 เส้นเลย เป็นยางฮันคุกนะครับ อันนี้ก็คือยาง นี่นะครับ ยางผลิตสัปดาห์ที่ 49 ปี 2023 นะครับ ก็คือผลิตปลายปี 23 อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยน4เส้นเลยนะครับ นี่ตัวรถสีดำสวยมากเลยนะฮะ แต่รถสีดำก็อาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับ นี่ตัวฟิล์มนะครับ ตัวฟิล์มก็เพิ่งติดนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะ นี้รอบคันก็คือเป็น 80% แล้วก็บานหน้าเป็น 40% นะครับ คันนี้ก็คือเป็นตัว L นะครับ เป็นออปชั่นตัว L ก็คือจะมี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ เนี่ยนะครับเป็น Hi-Lander นะครับ ยกสูงขับเคลื่อน2ล้อ ตัว L นี้ก็คือจะได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์ LED นะครับ ตัวนี้ ก็คือแสงจะเป็นสีขาวๆนะฮะ แล้วก็เป็นไฟ อันนี้ไฟ daylight นะครับ ไฟวิ่งกลางวัน แล้วก็คือไฟตัวนี้ไฟหน้านี้จะปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ มีสวิตช์ปรับระดับที่ภายในรถนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกโรงงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างนะครับ นี่ช่วงล่างก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ภายในกันนะครับ ตัวนี้ภายในนะครับจะเป็นสีดำ วัสดุก็คือจะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ก็จะมีหุ้มหนังมาด้วย ก็ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะครับ แคปเปิดได้ นี่นะครับ ภายในก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ นี้รถเดิมๆเลยนะครับ น็อตไม่เคยแกะเลยนะฮะ นี่นะครับน็อตเดิมๆหัวน็อตเดิมหมดนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเบาะผ้าโรงงานนะครับ คันนี้เลขไมล์ประมาณ 90,000 กว่าโลนะฮะ ก็การใช้งานก็จะอาจจะมีริ้วรอยแบบนี้บ้างนะครับ อันนี้เป็นรอยขึ้นลงนะครับจากการใช้งาน แต่โดยรวมก็ยังสะอาดนะครับ ไม่มีขาดนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็คือจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี้เป็นสวิตช์ตัวปรับระดับสูงต่ำไฟหน้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ตัวนี้จะได้ระบบความปลอดภัยคือเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ มีทางฝั่งคนขับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทางฝั่งผู้โดยสารนะครับ มีเครื่องเล่นก็คือจะเป็นวิทยุ CD นะครับ MP3 นี่ก็จะมี นี่นะครับนี่เป็นช่อง USB ตัวแอร์ตัวนี้ก็คือเป็น Air Bit นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ แล้วก็อันนี้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ผมเปิดฝาถังให้ดู นี่ฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซลนะครับ นี่ภายในนะครับ สภาพเรียบร้อยนะครับ มาดูประตูฝั่งนี้บ้างนะฮะ นี่นะครับสภาพแผงประตู คือตัว L ก็คือจะมี ตกแต่งแบบนี้นะครับเปียโนแบ็ก แล้วก็ตรงมือจับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวชุบโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะครับ จะเป็นที่ใส่ของ แล้วก็จะมีช่องชาร์จไฟนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นสมุด เป็นซองผ้าเดิมโรงงานนะครับ ซองดำเอาไว้เก็บพวกสมุดคู่มือการใช้งานนะครับ เนี่ยนะฮะสมุดคู่มือการใช้งานสมุดคู่มือรับประกันจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นี่เป็นของเดิมตั้งแต่ออกรถนะครับ คันนี้รถมือเดียวออกป้ายแดงมาเลยนะครับ นี่นะครับภายในสะอาดนะครับ ก็อันนี้เป็นช่องเก็บของ นี่นะฮะ แล้วก็รถคันนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็เช็คสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไส้กรองนี่เพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ ดูภายใน นี่นะครับ ภายในช่องเก๊ะก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับประตูแคป นี่นะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับน็อต นี่นะฮะ น็อตไม่เคยแกะนะครับรถเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ นี่ก็เป็น ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นตรงส่วนของที่เป็นที่นั่งตรงแคปนะครับ อันนี้ก็ เปิดออกมาได้อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเครื่องมือทั่วไปนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็น ตัวแม่แรง นะฮะ นี่นะครับ นี่เป็นแม่แรงเดิมติดรถแล้วก็ถุงเครื่องมือเดิมอยู่ครบทุกอย่างนะครับ มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดู นี้ เนี่ยนะครับ ผ้าหลังคาก็สะอาดเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ใช้ได้หมดนะครับ เนี่ยนะครับ นี่จะเป็น ที่เก็บแว่นนะครับ ไฟเพดานนะใช้ได้หมดนะครับอุปกรณ์ นี่เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกระบะ นี่ก็คือจะมีแม็ก liner มานะครับ นี่ก็คือเป็นตัว liner เดิมติดรถนะครับ นี่นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับรอยอาร์ค เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดหนึ่ง นี่นะครับ อันนี้ตัวรอยพับโรงงานนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ค อยู่เหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีฝุ่นนิดนึง นี่นะครับ โอเคดูก็จะมีเม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมนะครับ liner ก็ยังสภาพดีอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูด้านใต้ท้องรถนะครับ นี่ก็ยังอะไร ก็ยังอยู่นะฮะ นี่นะครับ นี่น้ำมันเฟืองท้ายก็เช็คเรียบร้อยนะครับน้ำมันเฟืองท้ายยังใสอยู่เลย อันนี้ก็คือผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไป พาไปดูภายในนิดนึงลองสตาร์ทเครื่องให้ดู คันนี้ นี่ตัวกุญแจนะครับก็คือจะเป็นตัวกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะ เป็นกุญแจบิดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่ง เนี่ยนะครับเลขไมล์ 91,000 กว่าโลนะครับ อันนี้คือเลขไมล์แท้เลยนะครับ รับประกันไม่มีการกอไมล์นะครับ คือถ้ามีการกอไมล์นี่ก็คือ สามารถนำรถ มาคืนได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วตรวจพบว่ามีการกอไมล์ให้ดำเนินคดีได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นไมล์แท้นะครับรับประกัน เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะฮะ จะลองเปิดแอร์ดู แอร์คือเป็นแอร์บิดปกติเนี่ยนะครับ นี่ก็คือเป็นปุ่มพัดลมเดี๋ยวผมเปิดไฟเพดานนิดนึงจะได้มองเห็น นี่เป็นปุ่มพัดลมนะครับ นี่ก็เป็นตัวน้ำยาแอร์นะฮะ นี่แอร์ก็เย็นปกติเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับของรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเบาแอร์นิดนึง วิทยุก็ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ แต่พอดีไม่มีแผ่นรองให้ฟังนะครับ นี่คือวิทยุใช้ได้ปกติ โอเค เป็นที่วางแก้วนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับ ปิดไฟ เดี๋ยวลองอันนี้ให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับตัวกระจกไฟฟ้าซ้ายขวา นี่นะครับใช้ได้หมด แล้วก็ตัวปรับกระจกตัวปรับกระจกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวลองดูด้านซ้ายนะ นี่นะครับ ซ้ายขวาขึ้นลง แล้วตอนนี้มาดูด้านขวาบ้างนะครับ นี่ขวาซ้าย ขึ้นลงนะครับอุปกรณ์ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ตัวล็อกนะครับเป็นตัวนี้ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวที่เปิด ฝากระโปรงก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกันกับที่เปิดฝาถัง ตัวนี้จะได้ตัวล็อกเบรกคลัตช์มาด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับตัว L ถ้าเราสตาร์ทรถ บิด on start ก็คือจะมีไฟวิ่งกลางวันตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ของเดิมโรงงานนะครับ นี่ก็คือเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเป็นดีเซล common rail นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีการดัดแปลงใดๆเลยนะฮะ นี่สังเกตดูเครื่องเดินเรียบเลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไส้กรองเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมๆเลย นี่ฮะน็อตแก้มไม่มีแกะเลยนะครับ นี่นะครับน็อตแก้มเดิมๆเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเพจเดิมนะครับ เพจเดิม Isuzu ก็คือตัวรีเวทตัวนี้ต้องเป็นสีดำนะครับอันนี้สีแต้มโรงงานก็ยังอยู่ คันหน้าเดิมนะครับ น็อตไม่เคยแกะออกนะครับ คือโครงสร้างหลักของรถอยู่สภาพเดิมๆนะครับ นี่นะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ ก็น็อตแก้มนะครับ เครื่องยนต์ก็คือเดินเรียบเลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับกระบะ Isuzu D-Max 1.9 นะครับ Hi-Lander ขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวแคปเปิดได้ปีจด รถเป็นปี 2017 นะครับจดทะเบียนปี 2018 เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ รถมือเดียวออกป้ายแดงนะครับเลขไมล์ก็เลขไมล์แท้นะครับ 90,000 กว่าโล คันนี้ผมเปิดราคาขายไว้ที่ 358,000 บาทนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเบอร์โทรผม 0956205418 นะครับ ผมใหม่นะครับ รถจะอยู่ที่ตรงนี้เป็น ถนนเส้น 24 นะครับ ตรงนี้จะขึ้นกับอำเภอสูงเนิน เป็นเขตรอยต่อติดกับอำเภอปักธงชัยนะครับอยู่โคราชนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเข้ามาชมรถตัวจริง หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดที่เบอร์โทรที่ผมให้ไว้ก็ได้นะครับ นะฮะให้ดูด้านหน้าอีกที โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับ